ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับ FIFA 17 นะฮะ Career Mode เหมือนเดิมนะครับผมก็ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะหายไป หลายวันพอสมควรนะฮะช่วงนี้ก็อาจจะ นานๆจะลงคลิปสักทีนะครับผมเพราะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนเจ้าหนูของเราตอนนี้ช่วยชาติในฟุตบอลโลกอยู่นะครับผม แล้วเรื่องย้ายทีมอันนี้เดี๋ยวผมจะเอ่อเซฟไฟล์ไว้อีกไฟล์แล้วกันนะครับผมเผื่อสำรองไว้เผื่อเล่นไปแล้วไม่ได้ย้ายนะจะได้กลับมาแก้ไขเรื่องย้ายทีมนะครับผมก็จะ เอ่อพยายาม ย้ายให้ได้ในฤดูกาลนี้นะคือเราจะไม่อยู่กับบาร์ซ่าแล้วนะฤดูกาลนี้ไปทีมไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคส่วนการแข่งขันตอนนี้เราอยู่รอบ เซมินะครับผมเจอกับโปแลนด์ เยอรมนีเข้ารอบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ เข้าไปรอรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับผมเราก็คิดว่าน่าจะนะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมได้ชิงแน่ๆนะ <laughs> มั่นใจมากขอบอก โอเคเดี๋ยว ไปแข่งกับโปแลนด์ในรอบ semi-final นะครับผม ไปกันเลยจ้า โอเคนะครับผมฟุตบอลโลกรอบเอ่อรองชนะเลิศใช่ไหม เรียกถูกใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะครับผมบราซิลเจอกับโปแลนด์ ก็ตามความรู้สึกของเราเราน่าจะได้เข้ารอบ จริงแน่ๆนะ
Piszczek. Won the ball, it's run loose.
พี่ครูพี่ครูจ่าย มาพี่ครูจ่ายมาจังหวะนี้แล้วล็อกหนึ่งทีครับผมปัน
Can he go through himself? It's a genuine chance.
โอ้ my god
Oh, ball solid against the bar and away to safety.
โอ้โหชนคาน อือหือ มา เบียดเขาลูกเบียด เข้าเบียดเข้า
Well, that one. Oh!
แล้วอือหือ
No hit. That's a terrible finish, and he knows it.
โอ้โหยิง อะไรของพี่ <laughs> พี่ซ้ำซะแบบ อือหือน่าเกลียด
Seems to hit it well enough, Clive, but it's miles wide.
มาก
It's uh, it's nowhere near accurate enough, I'm afraid.
นี่ไปแย่งมาได้นะฮะแต่บอลเลยไปนู่น
Lost the ball.
พี่ผมโล่งอีกแล้วพี่ครูโอ้โหพี่ครูช่องตรงนู้น
Brazil coming forward. It's a real chance.
เรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมนาที
Absolutely unstoppable shot.
ที่สิบบราซิลขึ้นนำ โปแลนด์ไปแล้วนะฮะ
Right up into the top corner. Unreachable. It was like the game stood still for an instant there, so we can all admire a master craftsman at work.
โอ้พี่ครูจ่ายไม่ ดีนะแต่เราไปม้วนมา ลูกนี้แล้ว ปั่นเข้าไปครับผม
He's a star, isn't he?
Hey, we like them when they go flying in, Clive, but isn't it nice to see one drift in the net like that? That's a real quality finish.
Brazil looking dangerous.
พี่พี่ พี่
Oh!
อุ้ย
Oh, didn't the keeper do well?
โอ้โหเชส นี่กินน้ำมันปัดได้ฮะ
Chance to give themselves a cushion. They've got a corner.
ลูกนี้ พี่แกอัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแล้ว โอ้โหเหลามาปัดไว้ได้ฮะลูกนี้ รอแถวสองรอแถวสองตามสูตร
No nonsense clearance.
นั่นไงมาแล้วพี่ขอ ขอล็อกหนึ่งทีแล้วปั่น
Can he take the shot?
อีกแล้ว
Oh, off the bar and out! So nearly!
โอ้โหชนคานอีกแล้วฮะ โอ้โหเต็มเต็ม ได้ได้อยู่
Possession squandered.
โอเคได้อยู่พี่วิลเลียนพี่วิลเลียนหนูขอ ไปพี่เติมกันปัดติดอีกเอา
Clever little ball inside. Managed to get his body in the way.
เอาพี่
Looking for some penetration.
คูตินโญ่จ่ายกลับมาอีก เอาเอาพี่
Looking to play it through.
อะไรวะ
Brazil coming forward.
อืมเอาเข้าไป
Alert interception.
โอ้โห
Ball's out for a throw-in, a Brazilian throw-in.
ไปจ่ายติดกันเฉย เลย
Good advantage, good refereeing. Looking to put someone in the clear. Oh! Oh, no, that could have made such a difference.
อุ้ยเกือบไปไหมมองไม่เห็น
That would have tied it up.
อ้าวยิงไม่เข้าโดนใบเหลืองเหรอ
Frustration all round, Clive, because uh, they really should have tied the game there. That was a very good opportunity.
Now, referees have long memories, and yeah, I thought so.
อ๋อจังหวะ นี้ไปเสียบ คูตินโญ่หัวที่หัว ตำไปนะ
Yellow card for the foul that he played the advantage of.
ครับผม อือหือเอา หน้าจุ่มดินเลย
That injury is not as bad as we maybe first thought.
พี่พี่พี่ เติมหนูหน่อย
He's going to be able to...
ไปพี่
He's got away from his marker.
พี่คูตินโญ่เรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์นาทีที่ห้า สิบแปด
This is turning into a rather one-sided game.
โอ้โหวิ่ง วิ่งตัดหน้ากล้องด้วยแย่งซีนแย่งซีนคูตินโญ่เฉยเลยฮะ อืมคูตินโญ่ซัดเต็มข้ออีกแล้วลูก นี้
You can see a replay here, Andy. May show us more.
เอาเอาเจ็บ โอ้โหโอ้โหเจ็บเอาหายหายเฉย ได้ อีกแล้วพี่พี่
Defended well. Brazil coming forward.
โอเค
Look at this, they've not picked him up.
โอ้หลุดหลุดหลุดแล้วลูกนี้ เจ็บไหม
Extraordinary!
ไม่เจ็บนะโอเคยิงเข้าไม่ไม่ไม่ตกใจเท่ากลัวเจ็บนะเจ็บนั้นนี้นัดหน้ารอบชิงนี่ไม่ได้ลงนะ นี่เดบใส่ไปหน่อย สามศูนย์ ครับผมหก สิบสี่
He's got uh, two goals to his name now. He'll be looking for a hat-trick.
บราซิลนำโปแลนด์ไปแล้วฮะห่างแล้วเข้ารอบแน่ๆอย่างที่คาดไว้ฮะ
This might give us a better look at that, Andy.
อ๋อเหมือนไปโดนเกี่ยวนิดเดียวแล้วล้มไปฮะ พี่พี่พี่ยืนยกมือนิ่งๆเลยลูกนี้ปั่น
It's a real chance. He scored.
เรียบร้อย ขาปั่นนะแต่มันติดไซ
That's his hat-trick.
ก้อยนะแต่ก็เข้าฮะ
He just hasn't looked like missing. What a game he's having.
โอ้โหลูกนี้สุดยอด ต้องบอกว่านัดนี้ยิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้าฮะ โอ้โห แต่น่าแปลกใจนะเล่นดีซะขนาดนี้
Give him a chance and he'll punish you.
ไม่มีใครมา ซื้อตัวเลย
He's done it three times over now.
วะ โอ้โห น่าสงสารมาก
Tremendous hat-trick.
ชีวิต
One, two, three. Don't be surprised if he gets a fourth.
สวยนะลูกนี้ยิงไปแบบอือหือสุดยอด ถ้าดีใจนี่บ้านๆสุดๆเลยนะ มารอแถวสองอ๋อชนชน เอาแล้วเอาแล้ว
Struck.
อุ้ยเซฟไว้ได้อีก
Really stretched the keeper. The latest in a succession of corner kicks.
บางทีก็ดีก็ดีเกินนะ นี่ยิงเหมือนลูกลูกลูกที่สามเลยนะฮะแต่ลูกนี้เซฟไว้ได้นะ รอแถวสองเหมือนเดิม แผนนี้ใช้ได้ดีที่สุดแล้วสำหรับเรานะฮะ
Knocked away by Wojciech Szczesny.
มาอีก แล้ว มาอีก แล้วขอหน่อย
Go for goal! Oh, excellent save. That was travelling. The keeper had to move very quickly.
พวกคุณจะเก่งไปไหนโอ้โหลูกนี้ไม่น่าจะมาทันนะที่จริงนะโอ้ยมีติดไซก้อยนิดๆนะ ลูกเลื้อยเป็นงูแล้วมันยังมารับทันอีกนะ
Got his head to it. It's a good save, had to hold on. Couldn't afford to parry it there. You're looking at the man voted man of the match, and that's not going to surprise anybody, is it?
โอเค แล้วหมดเวลาไปครับ ผม
He was outstanding.
บราซิลชนะไปนะ ก็ตามฟอร์มที่คาดไว้ครับผมเราแน่นอนจริงๆนะฮะทีมเราตอนนี้บราซิลนี่แหม ว่าที่แชมป์ แชมป์โลกแน่ๆนะว่าที่ โอ้โหได้บอลอีกแล้วอาจารย์บอลเยอะมากเปลี่ยนเป็นเงินแทนได้ไหม ขายต่อไหมอาจารย์ มาโอเคนะครับผม รอบเอ่อ ก่อนไม่ใช่ก่อนรองสิรอบรองชนะเลิศเราชนะไปนะ มารอบชิงครับผมเจอกับเยอรมนี บราซิลเจอกับเยอรมันเยอรมนีโอ้ยพูดผิดพูดถูก เอ่อดาวนี่คือเอ่อการได้แชมป์ใช่ไหมเยอรมันนี่สี่เหรอเอ่อบราซิลห้าเดี๋ยวจะเป็นหกดาวนะครับผม
One of the great occasions in the international football calendar, the final of the World Cup.
โอเค ครับผมมา ฟุตบอลโลกรอบชิง ชนะเลิศนะครับผมเยอรมนีเจอกับบราซิล
There isn't a player in the game who wouldn't want to play in this one today.
ก็ แน่นอนฮะมาถึงรอบชิงแล้วก็ต้องหวังแชมป์นะครับผม ก็จะเป็นเครดิตกับตัวเองนะอยู่ในชุดแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับผมนะ นัดชิงชนะเลิศครับผมบราซิลเจอกับ เยอรมนีเยอรมนีเจอกับบราซิลนะ บราซิลไม่มีเอ่อเนย์มาร์นะครับผมพี่เนแกเจ็บไป นานแล้วนะ เยอรมนีส่งชุดใหญ่ไฟกระพริบลงมานะทั้งทีมมาโครอยส์โอซิลมุลเลอร์นะครับผม ส่วนบราซิลนี่ ทำไมนะไม่คุ้นเลยมี เอ่อเฮฮาดาวิดลุย มีลูคัสนะครับผมแล้วมีเจ้า THEOHM ของเรา แล้วก็พี่ออสการ์นะฮะคูตินโญ่ก็เจ็บนะเยสเคถ้วยฟุตบอลโลกฮะ คูตินโญ่เจ็บเนย์มาร์เจ็บนะ นักเตะทั้งสองทีมจับไม้จับมือกันก่อนที่จะ ลงไปเตะกันในสนามนะครับผม เตะนี่ไม่เตะบอลนะเตะกันเองนะ ทรงพี่โอซิลแบบนี้มีบ้างไหมอยากตัดทรงนี้มั่งอะ
Brazil coming forward.
มาพี่ แล้วแล้วยังไงต่อ จ่ายมาลูกนี้โอ้โหยิงออกไปเองอะ
Nearly.
Unlucky, kept his head down, struck it beautifully, but just wide.
ยิงเบี้ยวไปเยอะนะโอ้โหมันติดไซก้อยไปเยอะเลยฮะลูกนี้ พี่ครับพี่ครับโล่ง โจ้งโจ่งแจ้งขอ
Can he go through himself?
อือหือเรียบร้อยครับนาทีที่สิบสาม
Picked his moment, picked his spot.
บราซิลขึ้นนำไปแล้วฮะ
At the most crucial of times.
รู้สึกผิดหวังกับการเล่นนะ คือแบบ นัดชิงนะเว้ยคือ ผมเล่นระดับความยากอยู่ที่ World Class นะครับผมก็น่าจะ เอ ไอ น่าจะบุกได้ดีกว่านี้นะนี่ไม่ได้บุกเลยนะ
Didn't panic, didn't rush, scored in his own good time, in his own sweet way.
เนี่ยดูหลัง โล่งมากครับผมแล้ว ปั่นลูกนี้
He's got some style, this guy.
ไป
No real power there, Clive, but it was all about a, a quality, cultured finish.
เรียบร้อย ฮะ
That really is a beautiful strike.
ดีใจไม่สุดยอดเลยอะไม่รู้จะดีใจท่าอะไรนะ <laughs> บอกตรง
Brazil looking dangerous.
ๆมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่ขอบอลเลยลูกนี้แล้ว
Giving them plenty to worry about here.
แล้วแล้ว มา
Little back heel.
มา คืนไหมคืนไหมมา โอเค ล็อกหนึ่งทีล็อกหนึ่งทีแล้ว
That needed saving.
โอ้โหนอยก็เซฟไว้ได้ฮะ
Brazil have forced a corner.
ยังไม่น่ากลัวนะลูกนี้นะ
Brazil looking dangerous.
พี่ลูคัส ลูคัส
Did he get it with his head?
เอ้า โอ้โห ยังพูดชื่อลูคัสอยู่เลยมันโยนไปแล้วก็เข้าไปอีกแล้วฮะ นาทีที่ ยี่สิบเก้า บราซิลขึ้นนำห่างเป็น สองประตูต่อศูนย์นะครับผม
Looking to intercept the flight of the ball.
โอ้โหใครอะ
Not something you really practice, that is it?
กองหลัง
Not an easy skill, Clive. You've got to be brave with your diving headers.
โอ้โหพลาดนะ ยืนหม่งโล่งๆเลยนะ
That's a lovely goal.
ลูกนี้เอาไข่ซุกหน้า เอา เอาหน้าซุกไข่น้อยเออเลยนะ
Like Clive there between the striker and the defenders.
เล่นสั้นเล่นสั้น
Gundogan.
เดี๋ยวจะโดน นี่ไง นี่ไงบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะโดน หลุดเดียว ขอลีลาหน่อย แล้ว โอ้ย
He had to get to that. This will be a corner to Brazil.
กะจะลีลาไง แบบ เออ โชว์ก่อนยิงอะไรเงี้ย พอนำห่างแล้วนะ เริ่มเล่นละ เริ่มเล่นละ โอ้โห เสียดาย พี่ พี่จะเลี้ยงมาถึงประตูตัวเองอยู่แล้วนั่นน่ะ โอเคโอเคพี่
The ball well. Possibilities here.
เรียบร้อย ได้แอสซิสต์ไปอีกแล้วฮะ สามประตูต่อศูนย์นาทีที่สี่สิบ นี่นัดชิงนะ นัดชิงนะ โอ้โห ไม่ใช่พรีซีซั่นนะนี่ นัดชิงฟุตบอลโลกนะฮะ
It's a goal that's put Brazil in a strong position now.
โอ้โหบราซิล
They look home and dry, Clive.
บุกอยู่ฝ่ายเดียวอะ
Throw this away.
Another look here, Andy, different angle.
เรียบร้อยไปฮะ ลูกนี้ชาร์จเข้าไป
Lucas. Royce.
เนี่ย เนี่ยก็เล่นกันอยู่แบบเนี้ย จ่ายกันอยู่แค่กลางสนาม แล้วก็โดนเราทำ <laughs> ทีมเราทำฟาวล์ไปฮะ โอ้โห กรรมการใจดีว่ะ อือหือ เสียบแล้วลูกนี้น่าจะได้ใบเหลืองนะ
Probing pass.
พี่ลูคัส โอ้โห ยิงไป ไหน
Quite what was required.
อื้อหือ
Well, he made his mind up early. He was always going to have a shot from there.
เอา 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 ไป พี่
Brazil looking dangerous.
นี่นี่นี่ โอ้ จ่ายลูกนี้
Brazil score!
โอ้ ชิวๆอะนะ นัดชิงแค่นี้เองเหรอ ชิวมากขอบอก ไม่รู้จะดีใจยังไงฮะ ดีใจตั้งแต่สองลูกแรกแล้วมันฉลองถ้วยตั้งแต่ยิงได้สองศูนย์แล้วแหละ
It's his second goal of the game. You'd think they know what to expect from him by now.
อืมยิงเข้าไปลูกนี้นอยเออร์ขี้เกียจรับแล้วนอยเออร์บอกกูขี้เกียจพุ่งละ
A, a second look, Andy, here though.
โอ้โหรอดรอดไปยังไงวะ
Looking for a gap.
มา
It's got so much support. There's a shot.
อุ้ย
Really stretched the keeper.
ถ้าเข้านี่สวยนะ
Might be in the penalty area, all right.
รอแถวสองรอแถวสองลูกสูตรของเรา
It's a genuine chance.
อือหือ
Oh, he's off target.
บอลมาไม่ถึงอีกนะ
Well, that just gives the goalkeeper something to think about. He now knows that whenever this guy gets a chance, he'll have a shot.
Into the final. Oh, so
เอ้า เอ้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เข้าอีกแล้ว ห้าศูนย์ โอ้โห มากับโชคชะตาที่ย่ำแย่มากนะฮะสำหรับเยอรมนีนะ
You can't explain own goals like that.
โอ้โหโทนี่โคร ส
May see a bit more here, Andy. Look at the replay.
มงเข้าประตูตัวเองเหมือนกันนะ โอ้ยเดินก้มหน้าเลยทีเดียวฮะ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน
Free kick conceded to Brazil.
มาแล้วเว้ยขอลองหน่อยไหม ยิงเออ ขอเน้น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  อุ้ย
Some save, dive across to keep it out.
โอ้โหนอยเออร์เซฟ
All sorts of pushing and shoving going on in the area.
ลูกนี้ น่าจะชนเสานะ อ๋อน่าจะไม่ชนแหละน่าจะออกแหละถ้านอยเออร์ไม่เซฟนะ <laughs> แต่แต่ถือว่าดีขึ้นเยอะกว่าสมัยก่อนนะ
Possession squandered. Brazil looking dangerous.
มาอีกแล้วล็อกล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อก มาแล้วโดนแย่ง
Wasn't going to let him get away, was he?
ไป ฮะ เอามาดิ โอเค
The man of the match has been named.
โอ้ โหคือแบบ
I'm not sure that was ever any more than one candidate.
หมดเวลา
Great, wasn't he?
อันที่จริงพี่ไม่น่าทำท่าดีใจสักขนาดนี้นะ
Absolutely superb.
พี่ยิงไปตั้งห้าศูนย์พี่น่าจะดีใจตั้งนานแล้วแหละนะ โอ้โหมาโครอยส์ ถึงกับนอนฮะ โอเค
Well, there's a certain protocol to be followed, but up they go
ฟุตบอล โลกสองพัน สิบ
for the medals. You're not allowed to pick it up just yet.
เท่า ไหร่วะสิบแปดใช่ไหม
That's going to be the uh, captain's job.
That certainly is, and how he's
แชมป์ มาแล้วนะครับผม
going to deserve this moment, Clive.
ขึ้น รับ ถ้วยฟุตบอลโลกแล้ว
I just think he's been terrific the way that he's marshalled his troops and he's
นะ เหมือนกันทุกถ้วยเลยนะ
handled the press well and all the pressures that go with it.
ฮะรับรับถ้วยเนี่ย นะ
He's been great.
It's a moment he will have uh,
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
watched on television before.
พรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกา อี เอฟ แอล ครับ เอฟเอครับนะฮะท่าเดียวกันหมดทุกอันเลย
The World Cup is lifted.
เปลี่ยนแค่ถ้วย
They are the best in the world.
นั่นเองนะ
They have shown what they can do on the biggest stage of all. And nobody will ever take this moment
เฉลิมฉลอง อย่างหนักหน่วง ก็เป็น แชมป์ไปนะฮะ
away from them.
อย่างง่ายดายชนะเยอรมนี
Anything they want.
They need fear nobody now, Clive.
ไปห้าประตูต่อ ศูนย์
They've prepared well. They've worked exceptionally hard. And now, quite rightly, they're world champions. And time to celebrate, time to enjoy the moment. It just doesn't get any better than this.
ไม่มีแห่เราไม่มี โอกาสได้จับถ้วยกับเขาบ้างเหรอ
Well, if you can't enjoy this, you can't enjoy anything.
ยิงไปไม่รู้กี่ลูกอ่ะ
It's been our pleasure
โอ้โหไม่ ได้
bringing you coverage of this
ไม่ได้แม้แต่แตะ
historic World Cup finals.
ได้แค่มองอย่างเดียวซิวา
These scenes
ถือคนเดียวเลยใช่ไหม
will live with us all for a long, long time to come. From Andy Townsend, myself, Clive Tildesley.
เหมือนทุกคนพยายามบอกกูถือบ้างกูถือบ้างขอกูบ้างแต่ซิวาบอกกูไม่ให้ จุดพลุเฉลิมฉลองกันแล้ว เดี๋ยวนะเฟอร์มิโนเฟอร์มิโนเฟอร์มิโนมาจากไหนมึงไม่ได้ลงเลยนะ จำได้ว่านั้นที่มึงลงมึงแพ้ อินตาลาเดียไปนะ อ่ะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับฟุตบอลโลกนะครับผมก็แน่นอนครับผมบราซิลเป็นแชมป์โลกไปแล้วนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวเรื่องย้ายทีม part หน้าผมจะจัดการให้เสร็จนะผมจะเล่นเพื่อที่จะย้ายทีมให้ได้นะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า part หน้าจะ ไปสโมสรอะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่เห็นอยู่มันคือมีแมนซิตี้ทีมเดียวนะตอนนี้นะ ถ้า เอ่อไม่มีทีมอื่นมาซื้อก็อาจจะไปแมนซิตี้แหละนะเพราะอยากย้ายสโมสรอื่นบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้มาลุ้นกันใหม่ใน part หน้านะครับผมคลิปอาจจะ เอ่อเว้นช่วงห่างนิดนึงนะครับผมเพราะไม่ค่อย เอ่อมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคไว้รอติดตามชมใหม่ใน part หน้านะครับผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชมนะครับผม สำหรับ part นี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ